จุดเน้นที่ 5 นวัตกรรม โดย นางบุญสิตา พิมาไทย ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านตาแท่น การบริหารจัดการจุดเน้น ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 โรงเรียนบ้านตาแท่น นำโดย นายสุเรียนสุนทยา ผู้อำนวยการโรงเรียน ได้จัดประชุมชี้แจงเพื่อขับเคลื่อนจุดเน้น จากการปรึกษาหารือกับคณะครูในการขับเคลื่อนจุดเน้น ได้สนใจจุดเน้นที่ 5 นวัตกรรม ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 การพัฒนาแบบฝึกทักษะคณิตศาสตร์เรื่อง พื้นที่ผิวและปริมาตรของพีระมิด ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ประกอบการเรียนรู้แบบร่วมมือ Co- operative Learning เพื่อส่งเสริมสมรรถนะการคิดวิเคราะห์ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน โรงเรียนบ้านตาแท่น ความสำคัญและความเป็นมาของนวัตกรรม เนื่องจากคณิตศาสตร์มีบทบาทสำคัญต่อการพัฒนาความคิดของเด็กๆมาก ทำให้เด็กๆมีความคิดสร้างสรรค์ คิดอย่างมีเหตุผล เป็นระบบ แบบแผน สามารถวิเคราะห์ปัญหาและสถานการณ์ได้อย่างรอบคอบ วางแผนตัดสินใจ และแก้ปัญหาได้อย่างถูกต้องเหมาะสม คณิตศาสตร์จึงถือเป็นปัจจัยสำคัญอย่างหนึ่งในการพัฒนาคุณภาพของมนุษย์ ถึงกระนั้นผลการเรียนรายวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนยังอยู่ในเกณฑ์ต่ำ ยังไม่ได้มาตรฐาน อาจเป็นเพราะสาเหตุหลายประการประกอบกันนั่นคือ ธรรมชาติของวิชาคณิตศาสตร์ เป็นการคำนวณและทักษะ มีโครงสร้างแสดงความเป็นเหตุเป็นผล การสื่อความหมาย การใช้สัญลักษณ์ที่มีลักษณะเป็นนามธรรม ซึ่งยากต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน ดังนั้นครูผู้สอนจึงต้องหาวิธีการถ่ายทอด และกระบวนการเรียนรู้ให้เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน แบบฝึกทักษะคณิตศาสตร์เรื่องพื้นที่ผิวและปริมาตรของพีระมิด โดยจัดการเรียนรู้แบบร่วมมือ Co- operative Learning จึงเป็นรูปแบบหนึ่งในการจัดการเรียนการสอน เพื่อแก้ปัญหาการจัดการเรียนรู้ และเพิ่มศักยภาพการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ให้กับผู้เรียน แบบฝึกทักษะคณิตศาสตร์เรื่อง พื้นที่ผิวและปริมาตรของพีระมิด ได้แนวคิดมาจากกระบวนการสอนคณิตศาสตร์ของสสวท และอนงศิริวิชาลัย ได้กล่าวถึงความสำคัญของแบบฝึกว่า เป็นวิธีการสอนที่สนุก การให้นักเรียนได้ทำแบบฝึกบ่อยๆ จะช่วยให้นักเรียนมีพัฒนาการทางภาษาได้ดีขึ้น ทฤษฎีการเรียนรู้แบบร่วมมือของจอห์นสันแอนด์จอห์นสัน มีองค์ประกอบสำคัญ 5 ประการคือ 1. การพึ่งพาและเกื้อกูลกัน 2. การปรึกษาหารือกันอย่างใกล้ชิด 3. ความรับผิดชอบที่ตรวจสอบได้ของสมาชิก 4. การใช้ทักษะปฏิสัมพันธ์ระหว่างบุคคล และทักษะการทำงานกลุ่มย่อย 5. การวิเคราะห์กระบวนการกลุ่ม สำหรับกระบวนการเรียนการสอน ได้แบ่งเนื้อหาออกเป็น 2 ชุด เนื้อหาแต่ละชุดประกอบด้วย แบบทดสอบก่อนเรียน ใบความรู้ แบบฝึกทักษะ แบบทดสอบหลังเรียน เฉลยแบบฝึกทักษะ เฉลยแบบทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียน สำหรับครูผู้สอน แนะนำให้นักเรียนศึกษาใบความรู้ และทำแบบฝึกทักษะ โดยใช้กระบวนการทำงานเป็นกลุ่ม สมาชิกภายในกลุ่มให้ความร่วมมือในการปฏิบัติกิจกรรม โดยครูคอยให้กำลังใจและแก้ปัญหาในกรณีที่นักเรียนไม่เข้าใจในการทำแบบฝึกทักษะ สำหรับนักเรียน นักเรียนควรปฏิบัติดังนี้ 1. นักเรียนต้องอ่านคำชี้แจงแต่ละแบบฝึกหัดให้เข้าใจ 2. ทำแบบทดสอบก่อนเรียน 3. ศึกษาใบความรู้ ทำแบบฝึกทักษะในแต่ละแบบฝึกให้ครบ 4. ตรวจสอบคำตอบด้วยตนเองจากเฉลยแบบฝึกทักษะ หลังทำแบบฝึกทักษะแต่ละแบบฝึก นักเรียนจะต้องซื่อสัตย์ต่อตนเอง โดยไม่เปิดดูเฉลยก่อน 5. ทบทวนการทำแบบฝึกทักษะให้ถูกต้องอีกครั้ง จากใบเฉลยแต่ละแบบฝึก 6. ทำแบบทดสอบหลังเรียน สำหรับผลที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนบ้านตาแท่น จำนวน 14 คน มีความพึงพอใจในการจัดการเรียนการสอน โดยใช้แบบฝึกทักษะเรื่อง พื้นที่ผิวและปริมาตรของพีระมิด ประกอบการจัดการเรียนรู้แบบร่วมมือ Co- operative Learning นักเรียนมีพัฒนาการด้านสมรรถนะ การคิดวิเคราะห์ ระดับดีขึ้นไป ตามเกณฑ์มาตรฐานของสถานศึกษา นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ รักการทำงาน นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น และมีผลการทดสอบระดับชาติที่สูงขึ้นด้วย การต่อยอดขยายผล และการเผยแพร่ การจัดการเรียนรู้โดยใช้แบบฝึกทักษะคณิตศาสตร์เรื่อง พื้นที่ผิวและปริมาตร ประกอบการจัดการเรียนรู้แบบร่วมมือ Co- operative Learning เพื่อส่งเสริมสมรรถนะการคิดวิเคราะห์ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน สามารถบูรณาการกับกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ และกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ ส่งผลให้ผู้เรียนมีทักษะการวางแผนการเรียนรู้ ทำกิจกรรม การทำงาน การนำเสนองาน และส่งเสริมทักษะการคิดอย่างเป็นระบบ ซึ่งพัฒนาสู่การมีสมรรถนะ ความสามารถในการคิดเป็นอย่างดี และสามารถต่อยอดสู่พัฒนาการเรียนรู้แบบโครงงานในรายวิชาต่างๆ จากรูปแบบการพัฒนางานดังกล่าว ส่งผลให้ 1. ได้รับการเยี่ยมชมจากผู้อำนวยการโรงเรียน 2. ได้รับการเยี่ยมชมจากคณะครูในโรงเรียน และ 3. ได้เป็นต้นแบบในการพัฒนาแบบฝึกทักษะของกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์